สวัสดีค่ะทุกคนลูกศรจาก TDD นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ The Base Height 3กองค่ะ คอนโดที่ยอดนิยมมากๆสำหรับชาวภูเก็ตนะคะ แล้วก็ห้องนี้ที่เราอยู่กันตอนนี้นะคะ จะอยู่ที่ชั้น 9 เป็นห้อง one bed ค่ะ ห้องนี้จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวลูกศรพาไปชมทุกซอกทุกมุมการันตีได้ว่าสวย clean น่าอยู่มากๆค่ะ
นี่คือหนึ่งในคอนโดคุณภาพจากแสนสิริค่ะ ทำเลสามกองใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพ เรียกได้ว่าเป็นคอนโดฮอตฮิตของชาวภูเก็ต เพราะที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องดีไซน์และการจัดการส่วนกลางที่ดีมาก แต่เดี๋ยวขอพาเข้าไปชมในห้องก่อนนะคะ นี่คือห้องที่อยู่บนชั้น 9 นะคะ โดยห้องนี้จะได้เป็นวิวเมือง ซึ่งจัดสรรพื้นที่มาได้ดีมากๆค่ะ ด้วยเนื้อที่ที่ให้มา 34 ตารางเมตรสำหรับชาวคอนโดแล้วนะคะ หลายคนก็อาจจะมีปัญหาเดียวกันนั่นคือห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องครัว เชื่อมต่อเป็นพื้นที่เดียวกัน แต่สำหรับห้องนี้แล้วจัดการปัญหานั้นให้ค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องครัวหรือห้องนั่งเล่น มีประตูกั้นแบ่งสัดส่วนให้อย่างชัดเจน เรียกได้ว่าถึงห้องนี้จะอยู่มากกว่าหนึ่งคนก็ยังมีความเป็นส่วนตัวอยู่ค่ะ ห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ฟรีไปแบบครบเซตเลย ทั้งโซฟาตู้ชั้นวางของที่เห็นตรงนี้นะคะ เราให้ไปหมดเลย อีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าค่อนข้างสะดุดตามากๆสำหรับห้องนี้ก็คือโทนสีของห้องค่ะ ใช้เป็นสี warm tone นะคะ ก็ให้ความรู้สึกอบอุ่น ยิ่งเป็นสายมินิมอลโทนสีนี้ถูกใจแน่นอน ประตูกั้นโซนครัวนะคะ ใช้เป็นประตูบานสไลด์ มีเคาน์เตอร์ที่เตรียมไว้ให้แล้วพร้อมกับไมโครเวฟและตู้เย็น เป็นห้องครัวที่ให้ space มานะคะ เพราะว่าสามารถวางโต๊ะทานอาหารตรงนี้ได้อีก และม่านข้างหลังนี้ไม่ใช่แค่ตกแต่งนะคะ เพราะว่าสามารถเปิดประตูออกไปมีระเบียงให้ด้วยค่ะ ไปต่อกันที่ห้องนอนค่ะ มีประตูให้มีความเป็นส่วนตัว แล้วก็สะกดกับกระจกเต็มบานค่ะ ที่สามารถมองเห็นวิวเมืองภูเก็ตบอกเลยนะคะ ทั้งวิวยามเช้าและวิวยามบ่ายสวยแตกต่างกันไปแต่ว่าเลิศมาก ภายในห้องนอนนะคะ ก็ยังมีการตกแต่งคลุมโทนเดียวกันนะคะ ให้เตียงนอนและก็ตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่ ซึ่งสาวๆที่มีเสื้อผ้าเยอะนะคะ ห้องนี้มีที่เก็บรับรองแน่นอน มาพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งคู่ใจเช่นเคยค่ะ ไปต่อกับห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่แคบเลยนะคะ แล้วก็มีโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ด้วย ตกแต่งด้วยกระเบื้องนะคะ มีความเป็นบูติกเป็นดีไซน์ที่ถือว่าลงตัวและเข้ากันมากๆค่ะ และนี่คือทั้งหมดของห้องนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ ถูกใจกันบ้างไหม เป็นห้องที่ถือว่าทำมาตอบโจทย์ตรงใจคนใช้งานจริงๆ นอกจากนี้ในส่วนกลางค่ะ ก็ยังมีฟิตเนสและสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้เลย บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นสดชื่นมากค่ะ เหมือน feel ได้มาพักผ่อนตากอากาศ มีล็อบบี้รองรับและมีแม่บ้านดูแลส่วนนี้ตลอดเลยนะคะ และลิฟต์โดยสารที่เตรียมไว้ให้ค่ะอำนวยความสะดวก ซึ่งห้องนี้นะคะ ก็มาในราคา 2.99 ล้านบาท เป็นอีกหนึ่งห้องที่ค่อนข้าง perfect ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ห้อง บรรยากาศทำเลและสิ่งแวดล้อมหากตอนนี้กำลังหาคอนโดดีๆ ในเมืองภูเก็ตที่นี่แหละค่ะ คือที่ที่แนะนำ The Base Heights คอนโด 3 กอง